ถ้าวันนี้กระบี่จะมีเซ็นทรัล คนกระบี่อยากให้
แมว ตึกสูง บังวิวไหม ตึกไม่ต้องสูงเอาให้กลมกลืนกับธรรมชาตินี่
กระบี่แดดดีดี ผมชอบแดดเยอะๆ
โซนอาหารอยากให้มีร้านอาหารดังๆมารวมกันเยอะๆค่ะ แต่ว่าบางทีก็อยากกินอาหารพื้นบ้านบ้างอะค่ะ มีหอยชักตีนค่ะปูแสมดำ แกงคั่วหอยใบชะพู ขนมจีนไก่
สวัสดีครับปลาของชาวประมงพื้นบ้านอย่างพวกผมมากับ รับไปค่ายบ้างเพราะว่าพวกเราอะทำการประมงพื้นบ้านแต่มีปลาสดๆเกือบทุกวันเลย
อยากให้มีโซนช้อปปิ้งแบบแบรนด์ดังๆค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้มีงานฝีมือเข้าไปขายด้วยค่ะ ผ้าบาติกผ้ามัดย้อมกระเป๋าสานทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าเราให้ไปอยู่ในศูนย์การค้า มันก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนจะได้เข้าถึงงานของคนในท้องถิ่นด้วยค่ะ
กระบี่ไม่ได้มีแต่ธรรมชาตินะครับ มันยังมีวิถีชีวิต มีวัฒนธรรม
อยากให้ทุกคนรักแล้วก็เคารพในความเป็นกระบี่ค่ะ
รักกระบี่ค่ะ
รักกระบี่ค่ะ
ผมรักกระบี่มากครับ
เพราะเรารู้ว่าทุกคนรักกระบี่ เราจึงอยากทำศูนย์การค้าแห่งแรกของกระบี่ ที่คิดถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม คิดถึงชุมชน คิดถึงธรรมชาติ คิดถึงความยั่งยืน เพื่อเป็นศูนย์การค้าที่คิดทุกอย่างจากความเป็นกระบี่ เซ็นทรัลกระบี่
อยากไปแล้วนี่ เดี๋ยวเซ็นทรัล